พร้อมแล้วขอเชิญบูชาพระรัตนตรัยและสมาทานศีลครับ อิมินา สักการเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สักการเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สักการเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุโอกาสะมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะ
ผู้มีจิตอันเลื่อมใสมีใจศรัทธา ในบวรพระพุทธศาสนา วันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระ ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าให้ลำบากตัวเราและผู้อื่นก็จะเป็นการดี สำหรับวันนี้ก็ขอโมทนา ชื่นชมยินดีเจตนากองบุญกองกุศลญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้น้อมนำภัตตาหารหวานข้าวรวมเป็นจตุปัจจัยพระป่าในวันนี้ จำนวน สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท อาตมาภาพในนามประธานสงฆ์ไม่มีสิ่งอื่นใด ที่จะเป็นมาลัยทองของดวงศรัทธาของญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณครูบาอาจารย์คุณบิดามารดาตลอดถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ปกปักรักษาในอาวาสวิหารวัดมะเขือเจ้งนี้โดยมีหลวงพ่อพระพุทธรัศมี พระประธานในอุโบสถหรือหลวงพ่อสำริด หลวงพ่อพระประธานในวิหาร กับทั้งองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ที่ได้ประดิษฐานณ วิหารวัดเขื่อนเจ้งนี้ตลอดถึงอดีตเจ้าวาดทุกรูปทุกท่าน ขอเมตตาธรรมบารมีธรรมท่านทั้งหลาย ได้ปกปักรักษา มูลศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ให้มีความสุขความเจริญปราศจากโรคาพยาธิด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติ ละโสยถา วิวาจันโนสัพพะโลกโควินาศตุมาเต สุเข
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีวันพระครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สี่ นะครับ ก็เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันพระ ก็เพิ่งกลับมาจากวัดนะครับ เอาบุญมาฝากทุกท่านเช่นเคย แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านที่ไปทำบุญวันพระวันนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะทำบุญในทางใดก็ตาม ไปวัดหรือไม่ไปวัดก็ตามนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ วันนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจเพราะว่า พระขึ้นเต็มอาสนะยาวเลยนะครับ อย่างที่เห็นในภาพนะ ก็เป็นภาพที่ทำให้เกิดปิตินะครับ วันนี้มีพระหกรูป สามเณรสองรูป มีสามเณรบรรพชาใหม่เมื่อวานหนึ่งรูปนะฮะ นั่งอยู่ท้ายแถวนะครับ ก็ดูมีออร่า มีสง่าราศีเวลาอยู่ในผ้าเหลือง ทุกคนจะดูมีออร่านะครับ ครับก็ตามปกติครับ ไปทำบุญพิธีกรรมตามปกติอย่างที่เรียบเรียงมาให้ดูนะครับ ได้ใคร่ครวญนะฮะ ใช้คำว่าใคร่ครวญในเรื่องของความทุกข์ความสุขนะ ความทุกข์ความสุขในชีวิตเนี่ยมาหลายๆรอบนะครับ ต้องขอบคุณทางโซเชียลมีเดียที่เขามักจะทำแฮชแท็กคำพูดดีๆของครูบาอาจารย์นะครับ หลวงปู่หลวงพ่อทั้งหลายเนี่ยมาให้เราได้กระตุกตัวเองอยู่เสมอนะครับ เช่นอันนี้นะครับ เช่นอันนี้เป็นคำสอนของหลวงพ่อชาสุภัทโทนะครับ วัดหนองป่าพงซึ่งผมผ่านไปทางเข้าวัดเนี่ยวันนั้นอยากเลี้ยวเข้าไปมากเลยนะ แต่มันเย็นแล้วเวลาไม่ได้ไม่ได้อำนวยนะ ต้องหาเวลาไปสักครั้งนะครับ ท่านก็ไม่อยู่ซะแล้วครับก็เป็นไปตามภาพที่อินเสิร์ตให้ดูนะนะครับ หลวงปู่ชาท่านเตือนสติเราว่าทุกข์นี่แหละจะทำให้เราฉลาดขึ้น ทำให้เกิดปัญญา สุขนั่นสิมันจะปิดหูปิดตาเรา ความสุขความสบายทั้งหลายจะทำให้เราประมาท
นี่คือ ความจริงที่จะต้องไป เรียนรู้ใคร่ครวญเลยนะครับ บางทีคนมีความทุกข์คิดว่าโอ้โหเป็นเวรเป็นกรรม <laughs> แล้วก็ตีอกชกหัวโอ้ยทำไมเราเกิดมามีความทุกข์เยอะแยะขนาดนี้ แต่ทุกข์นั่นแหละ จะทำให้เราฉลาดขึ้น ถ้าเรา คิดได้นะครับถ้าเราคิดเป็น นะ จริงๆทุกข์ หรือสุขมันก็มีสองทางใช่ไหมครับทุกข์กายทุกข์ใจสุขกายสุขใจอย่างที่เขาชอบอวยพรวันเกิดกันนะขอให้มีความสุขทั้งทางกายและทางใจนะนะครับ ทุกข์กายทุกข์ใจ สุขกายสุขใจหรือบางคนก็บอกว่า ความสุขจริงๆไม่มีหรอก สภาวะความสุขคือ ทุกข์น้อยๆมันก็เลยรู้สึกสุขก็ก็ว่ากันไป ก็ว่ากันไป แต่ว่า ประเด็นที่หลวงพ่อชาสอนเนี่ยเป็นประเด็นที่ควรจะ นำไปคิดดีๆแล้วก็เวลามีความทุกข์อ่ะ จะต้องคิดว่า ความทุกข์คือแบบฝึกหัด ในชีวิตทำให้เรา ก้าวผ่าน ทำให้ยกระดับจิตใจทำให้เราคิดอะไรได้มากขึ้น ความทุกข์มีประโยชน์กว่าความสุขนะถ้า มองจากมุมของหลวงพ่อชานะครับความสุขความสบายก็ทำให้เราประมาท เผลอเพลินไปเรื่อยนะครับแต่ความทุกข์ ถ้าเรา สามารถที่จะคิดได้ ความทุกข์ จะเป็นบทเรียนให้เราโตขึ้น นะครับ มีชีวิตอย่างไม่ประมาท นะครับเมื่อกี้บอกว่าความทุกข์ความสุขมีทั้งทุกข์กายและทุกข์ใจนะ เอาประสบการณ์ตรงกับตัวเองนี่เลยนะครับ ทุกข์กายเนี่ยนะทุกข์กายเนี่ย ผจญกับ โอ้โห เวทนา ทั้งหลายนะครับ เจ็บตัวจนแบบแทบจะลาโลกนี้ไปก็ หลายครั้งแล้วนะครับ ทุกขนาดนั้นเนี่ยก็เรียกปริเวทนาอย่างที่ท่านเจ้าคุณ บอกเนี่ย มันโอ้โหมันสุดๆนั่นนั่นคือทุกข์กาย มีความทุกข์ ที่ต้องทน เวทนานะครับ ก็ผ่านมาแล้วในเวลาเหล่านั้นเนี่ยก็ มันด้วยความที่เรา มีประสบการณ์ในเรื่องของการปฏิบัติมาบ้างเนี่ย เราก็ทำให้เราเรียนรู้ ทำให้เราเรียนรู้ความไม่แน่นอนทำให้เราเรียนรู้ว่าเออนี่แหละ สังขารขันธ์มันก็อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็จะหยุดทำงานแล้ว อย่างเงี้ยนะครับซึ่งไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิต ใกล้ๆกว่านั้นเลยนะไปทำฟันอาทิตย์ที่แล้วโอ้โห ทุกข์สุดๆอ่ะ <laughs> ทำฟันกรอฟันนานมากในจุดที่มันเสียวฟันปวดฟันเนี่ย ผมก็ต้องใช้ภาวนาช่วยอ่ะโอ้โหไม่งั้นทนไม่ไหวหรอกนะครับเนี่ย ความทุกข์ก็ทำให้เราได้ได้ได้เรียนรู้หลายๆอย่างนะทุกกายนะนะทุกกายเป็นทุกข์ที่เห็นง่ายแล้วก็ ต้องใช้ ความอดทนทางกายนะครับที่จะผ่านเรียนรู้ แต่ทุกข์ใจเนี่ย ทุกข์ใจก็ เป็นเรื่องที่เกิดจากความคิดนะผมว่านะ ทุกข์ใจนี่เป็นเรื่องทุกข์ที่เกิดจากความคิดทำให้เราทุกข์นะ คิดว่า โอ้โหเรานี่ เข้ากับเขาไม่ได้เอาเอา อะไรดีอะเอา ใกล้ๆตัวนี่เลยนะครับยกตัวอย่าง น้องๆในที่ทำงาน ไลน์มาโอ้ไม่ไหวแล้วทำงานไม่อยากไปทำงานเลย เพราะว่า ไปถึงก็ เห็นแต่เรื่องขวางหูขวางตา เรื่องไม่ถูกต้องเรื่องอะไรบ้างไม่ถูกต้องไม่ถูกใจ เกิดความทุกข์ใจเกิดความทุกข์ใจ จากความคิดนะไม่อยากไปทำงานโอ้โห กดดันจนกระทั่งจะ ประสาทอะ <laughs> ประสาท หลายๆคนเป็นอย่างนี้นะครับ ไปทำงานแล้ว รู้สึกว่าโอ้ที่ทำงานมันไม่ใช่ ไม่มีความสุขอะไม่ใช่เป็น happy place อะ <laughs> ไม่มีความสุขทำงานด้วยความสังกตายอย่างเงี้ย วันดีคืนดีก็อาจจะเป็นโรค อะไรอะ ที่ ทำให้เรา คิดไม่ดีต่อตัวเองได้นะครับ หรือบางทีคิดไปใน เรื่องที่คิดว่าเขา ไม่รักเรา เอ่อ เราไม่มีความหมาย คิด ไปในเรื่องที่ ด้อยค่าตัวเองนะครับ ทั้งทั้งที่ต้นทางอาจจะไม่รู้นะว่าไอ้คนที่เรารักเขาเนี่ยแล้วเราคิดว่าเขาไม่รักเราเนี่ย <laughs> เขาจะเป็นยังไงเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเราก็คิดไปเอง คิดไปเองทุกข์ไปเองอันนั้นเรียกทุกข์ใจทุกข์ใจ ทุกข์ใจนี่เกิดเกิดกันทุกคนนะครับเกิดกันทุกคนแต่ ประเด็นคือมันเกิดจากความคิดของเราเองนี่ถ้าเราสามารถที่จะเรียนรู้ตรงนั้นได้ว่า อืม เนี่ยนะมันเพราะอย่างนี้อย่างนี้หาเหตุหาผลนะครับเราก็สามารถที่จะเรียนรู้จากตรงนั้นได้ บางที อ่า อย่างที่เคยบอกไปตั้งแต่คลิปก่อนๆบางทีก่อนที่จะ ไม่คิดเนี่ยอย่างหลวงปู่ดูลท่านสอนเนี่ย ก็ต้องคิดให้เป็นก่อนดูเส้นทางให้ที่มันถูกต้องก่อนนะ คิดได้เสร็จปุ๊บ แล้วท่านก็สอนว่า เวลาคิดเนี่ยก็ให้รู้ว่าคิดนะครับ ไม่ว่าจะคิดแล้วรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้สึกกังวลรู้สึกไม่สบายใจ ทั้งหมดมันคือความรู้สึก ถ้าเราไม่ไปแยกว่าอันนั้นคือรู้สึกมีความสุข รู้สึกมีความทุกข์รู้สึกเกลียดชังรู้สึกไม่สบายใจ มันก็คือความความรู้สึกอย่างเดียวนะ ก็แปลว่าไอ้ตัวที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกนั่นแหละ มันทำให้เราเกิดความทุกข์หรือความสุข ซึ่ง ถ้าทางพุทธเนี่ยท่านก็บอกว่าเราปรุงแต่ง ความรู้สึกเนี่ยมันมาเกิดจากภาษานะเกิดจากความคิดเกิดจากสัญญาเก่า นะ งั้นถ้าเราไม่ไม่ไปแยกว่า เกลียดตาคนนั้นจังเลยรักตาคนนี้จังเลย แล้วคิดว่าไอ้นั่นน่ะมันก็แค่ความรู้สึก เราก็จะหาเหตุได้ว่าอ๋อ เหตุของสุขเหตุของทุกข์เนี่ยมันคือ ปรุงแต่งมาเป็นความรู้สึกเท่านั้นเองนะครับ นั่นก็พยายามก็คิดใคร่ครวญไปแบบเนี้ยนะครับ แล้วเราจะรู้สึกว่าอืม เราก็จะนิ่งขึ้น เราก็จะเข้าใจโลก เราก็จะเข้าใจว่า ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้นะครับก็เริ่มต้นจากการ ที่ต้องมานั่งคิดใคร่ครวญ บางคนบอกว่า ต้องอยู่กับตัวเองเราคิดได้ จริงๆคำว่าอยู่กับตัวเองนั่นแหละคือการมีสติ มีสติ ไม่ถูกโมหะ โทสะครอบงำ เราหลุดจากตรงนั้นปั๊บอ่ะคือ เรามีสติ ไม่ถูกภาษาอื่นๆมารบกวน นะเหมือนกับเราพูดว่าเราอยู่กับตัวเอง แต่มันคือการมีสตินะครับมีสติ แล้วเราก็คิดได้นะนั่นคือประโยชน์ของความทุกข์นะครับอย่างที่หลวงปู่ชาท่านสอน ก็ต้องเป็นเรื่องที่เก็บไว้ในใจแล้วก็ประพฤติ ฝึก ให้รู้ทัน ว่าสุขมาจากไหนทุกข์มาจากไหนนะครับสบายเมื่อไหร่ก็อย่าไปประมาท <laughs> ประมาณนี้นะครับ นะครับแต่ยังไงแล้วก็ตามเราก็ยังเป็นปุถุชนเนาะนะฮะเราก็รู้ทันบ้างไม่รู้ทันบ้างก็ ฝึกกันไปนะครับ ครับก็เอามาฝากสำหรับวันพระวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข <laughs> มีความสุขคือทุกข์น้อยๆนะครับ อยู่ใน ชีวิตประจำวันอย่างอย่า เอาความคิดตัวเองไปกดดันตัวเองให้เกิดความทุกข์นะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามครับ ขอบคุณที่ติดตามกันครับ แล้วพบกันในคราวหน้าครับสวัสดีครับ